สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี หกห้า นะครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นการอัปเดตราคาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่ามีเหรียญตัวไหนกันบ้างนะครับ ที่ผมจะดูวันนี้ จะขออัปเดตตัวในของกระดานครับของไทยเราก่อนนะครับ ตอนนี้หมดอันดับการซื้อขายของกระดานเทรดนะครับ อยู่ที่ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ Ethereum Bitcoin Gala Silver เอ ดี เอ โอ พี แล้วก็ Dogecoin นะครับ เอ พี อี นะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับสำหรับเหรียญเช้านี้นะครับณเวลา แปดโมงห้าสิบเจ็ด นะครับ ผมกลับอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ Dogecoin อยู่ที่ สองจุดห้า Apply Appra อยู่ที่ สี่จุดแปดเก้า จี เอฟ อยู่ที่ เก้าจุดสามสี่ นะครับ Luna อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเจ็ด นะครับเพื่อน เหรียญที่ผมอัปเดตนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญที่ผมจะลงทุนนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเออผมสนใจแล้วก็เอามาดูนะครับก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายนะครับ ตอนนี้แปลว่าตลาดก็ลบหก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะขึ้นร้อนแรงมาหลายวันแล้วก็ย่อบ้างก็เป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกราฟทองคำด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Bitcoin ด้วยนะครับ แล้วก็ Luna ด้วยนะครับ ทองคำเป็นไปตามที่ผมคาดมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะจะคิดว่าน่าจะปรับฐานอีกสิ่งที่คุณจะพูดสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปเป็นการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ก็ย้ำไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาซื้อขายตามผมนะครับ เป็นเพียงแค่คาดเดา ทองคำลงมาตามที่คาดและก็จะย่อตัวอีกนะครับ ในการปรับฐานนะครับ อ่าก็พูดตั้งแต่ สองพัน นั่นแหละครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหกแปดเก้า นะครับ ตามจุดสูงสุดณวันนี้แท่ง เจ็ดโมงนะครับ เปลี่ยนแท่งใหม่นะครับ หนึ่งหกเก้าห้าเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ บางโบรกเกอร์ก็จะใช้คำว่า Go นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาดู time frame ใหญ่ก่อน ใหญ่นะครับ ใหญ่เนี่ยก็คือหลุดเทรนมาเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บตรงนี้หลุดมานานแล้วนะครับ แล้วหลุดฐานรับตรงนี้เลย นี่โซนรับที่แข็งแรงนะครับ ฐานแรกหนึ่งนะครับ แล้วก็มาด่านที่สองตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็น่าจะมาวนเวียนอยู่แถวๆมีโอกาส พันหกนะครับ ถ้าไม่พันหกก็มาโซนนี้นะครับพันห้าแล้วก็ว่าตามตาม step นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ เพราะว่า time frame นี้ยังลงไม่สุดเลยนะครับ ส่วนตัวบิตคอยน์ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกัน อ่า โอเค นี่คือ time frame เอส หนึ่ง นะครับ มาลงในรับใหญ่ของ time frame week นะครับ time frame week เนี่ยเราชำเลืองดูนะครับชำเลืองดู time frame week หลายๆสัปดาห์ก่อนนะครับ จะเป็นอยู่แบบนี้ แบบนี้เนี่ยเส้นนี้นะครับ รับอยู่แต่แถวโซนนี้เลย นี่คือกราฟของทองคำนะครับ เรามองภาพใหญ่นะครับ แล้วเราจะวางแผนการเทรดได้ถูกต้องนะครับ หลุดเทรนเรียบร้อยแล้ว แล้วจะมาโซนไหน ถ้าหลุดแล้วก็มีโอกาสที่จะมาโซนข้างล่างต่อนะครับ โซนก็ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเส้นก้าตรงนี้ออกแล้วนะครับผม เอ่อดู time frame ปั๊บ นี่คือทองคำนะครับทองคำนี่คือ time frame เอฟ สิบห้า นะครับเพื่อนๆ เอฟ สิบห้า ตอนนี้ก็เด้งขึ้นไปแล้วก็ลงต่อนะครับก็อยู่ประมาณโซนนี้นะครับเด้งไปแล้วก็ลงต่อแล้วเดี๋ยวประเดี๋ยวก็อาจจะลงต่อหรือไม่นะเพื่อนๆต้องตัดสินใจเองแท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วครับเก้าโมงครับเดี๋ยวมาดูด้วยกัน เอส หนึ่ง เป็นยังไงบ้างนี่คือ เอส หนึ่ง นะครับก็ จะขึ้นตบมาแบบนี้น่าจะยากผมว่าน่าจะลงอีกนะครับน่าจะย่ออีกนะครับ เอส สี่ ก็เช่นกันนะครับ เอส สี่ ก็น่าจะพรวด นะครับ เอส สี่ เดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับจะเป็นแท่งใหม่ นะครับถ้าดึงต้องดึงให้ได้นะครับตรงนี้ถ้าดึงให้ต้องดึงให้ได้ก็ต้องขึ้นมาแต่แถวโซน หนึ่งพัน หนึ่งพันตรงนี้นะครับจะต้องเป็นแท่งเขียวให้ได้ นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีแรงหรือเปล่านะครับ เอส สี่ นะครับแต่ถ้าดูแล้ว time frame ของ week นะครับ time frame ของ day มองไม่เห็นนะครับ แล้วแต่เราติด time frame ภาพใหญ่ภาพเล็กนะ day นี้นะครับ วันนี้จะต้องทำเป็นแท่งจะต้องมายืนเหนือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้นะครับแล้วก็ day ใหม่ก็อาจจะกลับตัวเป็นขึ้นกลับไปนะครับแต่ตอนนี้ต้องเป็นสีเขียวให้ได้นะครับ ตอนนี้จะอยู่ใน break trend นี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้เทรนลงตลอดเลยนะครับ ต่อไปแนวต้านจะเป็นพันเจ็ดนะครับเพราะพันเจ็ดไม่หลุดนะครับเมื่อหลุดพันเจ็ดก็ต้องเป็นแนวต้านต่อไปนะครับแล้วดู time frame ใหญ่นะครับเพื่อนๆคิดว่าลงอีกไหมเนี่ยลงมาอยู่เส้นนี้เหมือนกันเลยนะครับก็เหมือนบิตคอยน์เดี๋ยวไปดูบิตคอยน์นิดนึง บิตคอยน์ครั้งก่อน อ่าบิตคอยน์นี่มาอยู่เส้นนี้เหมือนกันเลยถูกต้องไหมครับเนี่ยเส้นนี้เห็นไหม เนี่ยบิตคอยน์อยู่อยู่เส้นนี้ เส้นรับ บี วี กลางตรงนี้นะครับสีเขียวๆเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆเนี่ย นี่เส้นนี้เห็นไหมลงมารับเลยนะครับแล้วก็ดูของ ทองคำ นะครับ ดังนั้นแล้วทองคำลงมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแต่ยังไงผมคิดว่ามีโอกาสจะแหลบลงมาแต่แต่โซนข้างล่างนี้ได้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับหลุด หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ด่านแรกลงมาแล้วนะยอดนี้ที่ผมทำไว้ตั้งแต่ตอนมันอยู่ข้างบนนี้แต่เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับยอดกี่ยอดนะครับรับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่ครั้งนะครับแต่เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ยังยังมีโอกาสลงได้อีกเยอะเลยตรงนี้ตรงนี้ระหว่างนี้มาตรงนี้ ลงได้อีกเป็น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 สิบเป็นร้อยดอลเลยนะครับถ้าร้อยดอลก็อ่าตอนนี้หนึ่งพัน ตอนนี้หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบนะครับลบร้อยดอลประมาณพันห้ากว่าๆนะครับพอลองดูด้วยกันนะครับว่าจะทำยังไงต่อไปแต่ยังไงผมคิดว่าน่าจะทุบอีกนะครับสำหรับตัวทองทองคำนะครับเดี๋ยวจะไปดูตัวของ บิตคอยน์นะครับบิตคอยน์เช้านี้เป็นไงบ้างนะครับเช้านี้ทำจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่เช้านี้หมายความว่าทำจุดต่ำสุดตั้งแต่อ่าสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยนะครับ ผมก็ short sell ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับ ก็ได้มาสองสี่กว่าๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะดูด้วยกันนะครับ นี่คือ time frame ของ Day นะครับ Day นี้จะรอดหรือไม่ดูภาพใหญ่ก่อนมันอ่ามันเส้น Sto ไอได้ ตรงนี้นะครับตวัดขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะครับมันยกตัวสูงขึ้นเนี่ยตรงนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะปล่อยได้อีก น่าจะย่อลงมา หมื่นแปด หมื่นเก้าพัน ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไปดูตาม frame week ด้วยกัน week ก็สวยมากเลยนะครับ week นี้นะครับ จะผ่านหรือไม่นะครับ หรือเอาแนวรับใหญ่เลยนะครับ ที่เราจะต้องมารับกันนะครับแต่โซนนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเนี่ยโซนข้างล่างเนี้ย นี่คือในกรอบ area ที่รับ ถ้าเราต่างกราฟได้เราจะต่างแบบนี้นะครับ เราจะเคาะหลายๆไม้นะครับ ตรงนี้ต่างเป็นแผงเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยบอลงมาก็ติด bet ติดออเดอร์ถ้าปลดก็ขาดทุนแต่เด้งขึ้นไปออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งก็อาจจะกำไรนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นี่คือโซนแนวต้านนะครับ ที่เราเห็นล่าสุดวันก่อนก็ผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย แล้วก็ไปที่สองหมื่นสองพันสามร้อยแล้วก็วิ่งไปที่แถวแถวโซน สองหมื่นสี่พันสามร้อยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เราคิดว่าจะไปต่อหรือไม่ อ่า นี่เราดูนะ ไปต่อหรือไม่ นะครับ ก็ดูนะครับ แต่เป็น week นะครับ week หน้าจะเป็นยังไงบ้าง หรือ week นี้หลอกสับขาหลอกจะเป็นสีแดงก็เป็นไปได้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ อย่าดีใจนะครับขอร้องอย่าดีใจนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกก็ได้นะครับ แต่ขึ้นไปก็ตรงไหนก็น่าจะวิ่งไปตรงนี้ก่อนนะครับด่านแรกสามหมื่นสองหรือสองหมื่นแปด สองหมื่นเก้าจะเป็นแนวต้านนี่ปลายไส้ตรงนี้ นะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin เอ็ม สิบห้า นะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวก็ลงอีกนะครับ ย่ออีก เดี๋ยวก็ลงอีกนะขึ้นไปแล้วก็ลงเพราะว่าอะไรเพราะเส้นเส้นนี้มันลงมาอีก สามสิบเส้นการขึ้นไม่รอดนะครับ เอส หนึ่ง ตรงนี้เป็นแนวรับแล้วนะครับเพื่อนๆแนวรับของตามเฟรม เอส หนึ่ง ของหลายแต้งก่อนหน้านี้ให้เราสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสหลุดมาที่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้อยู่บนเทรนนะนี่คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นจะหลอกล่อเส้นตัดขึ้นตัดลงนะครับ แบบนี้ตัดขึ้นแล้วขึ้นไป ตรงนี้นะครับขึ้นไป ตรงนี้ขึ้นไป ตรงนี้จะขึ้นไปหรือไม่ ดังนั้นแล้วนี่โซนนี้จะมาแบบนี้หรือไม่ ลงมาแล้วขึ้นขึ้นต่อหรือไม่ อ่า โอเคครับ จะเป็นแบบนี้ นี่คือตามไปเม็ดหนึ่งนะครับ ถ้ากลับตัวก็กลับได้นะครับ แต่ถามว่า คนไหนที่เทรดตามไปเม็ดหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอรับแต่แต่โซนนี้ครับ จะได้ราคาที่ดีแต่แถวสองหมื่นสามนะครับ แต่ยังไงจิตวิทยาก็ต้องทุบไปหลุด ก็หลุดจริงนะครับเนี่ยหลุดมาเนี่ยเนี่ยสองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดร้อยเนี่ยชอบชอบอยู่แบบเนี้ย นะครับ อยู่แบบนี้ปลายไส้นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่ขึ้นต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตามเฟรมเล็กๆ แต่ตามเฟรมใหญ่ เวลามันทุบมันทุบทีเดียวเลยนะครับพอย้ำนะขึ้นไปขึ้นไปนะค่อยๆขึ้นแต่เวลาทุบทุบทีอะไรนะหนึ่งพันสองพันดอลต่อหนึ่ง บี ที ซี ดังนั้นแล้วก็ต้องคำนวณดูนะครับตอนนี้อยู่ที่สองหมื่น สองหมื่นสามพันนะครับสองหมื่นสามพันถ้าลบสามพันจุดก็เหลือสองหมื่นดอลลาร์นะครับต้องดูวิเคราะห์แท่งนี้ขาดนะครับว่าจะเป็นแท่งหลอกหรือไปต่อนี่แท่งนี้จะเป็นสีเขียวหรือไม่ถ้าเกิดสีเขียวอีกแท่งหนึ่ง นะครับแล้วก็บวกวันอาทิตย์นะครับก็ลงมาแบบนี้เลย นะครับสองแท่ง โอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับแนวโน้มผมคิดว่า ไปต่อได้ไม่ไกลนะครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่ผ่านนะครับในมุมมองส่วนตัว นะครับก็น่าจะ อ่าโอเคจริงอยู่ตอนนี้พยายามปรับฐานก็คืออยู่ในเทรนขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูโซนนี้นะครับนี่คือโซนแนวรับปั๊บปั๊บเด้งขึ้นไป แต่อาจจะดึงไปให้สุดแล้วก็ค่อยทุบมาทีเดียวเลยปล่อยขายทีเดียวเลยนะครับดังนั้นแล้วแท่งนี้น่าจะมีโอกาสย่อได้นะครับเป็นคืนกินขาลงแท่งใหญ่เลยนะครับ แท่งนี้แดงแท่งนี้แดงแล้วก็อีกแท่งหนึ่งถ้าแดงลงมาตรงไหนก็สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย โซนนี้ อันนี้ดูเอาเองนะผมไม่สามารถบอกทุกคนได้นะครับ โอเคนี่คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าย่อลงมานะครับแต่ถ้าไม่ย่อไม่เป็นไรครับผมแต่ทำท่าจะไปต่ออีกแล้วเพราะว่า <laughs> เอส สี่ เนี่ยทำท่าจะไปต่ออีกแล้ว โอเคครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับเดี๋ยวตัวต่อไปผมจะไปดูของ ตัวของ Luna หน่อยนะครับ Luna Classic นะครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับอยู่ที่ ศูนย์ สามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า สามเจ็ดนะครับนี่มีแอบปล่อยนะมีแอบปล่อย ไอ้ไหมเออจริงๆด้วยเมื่อวานที่บอกว่าศูนย์เพิ่มเข้ามาเนี่ยแอบปล่อยแอบปล่อยนิสัยเนี่ยเนี่ยปล่อยลงมาเห็นไหมพาไปกระดึงขึ้นกลับ ทำให้หลุดแปลกกันในชอบนิสัยแบบเนี้ยทำให้หลุดนะครับปล่อยนึกจะปล่อยก็ปล่อยนะครับปล่อยในที่นี้บางครั้งสภาพคล่องมันไม่ดีนะครับแล้วก็อยู่ๆก็ปล่อยลงมาเลยแล้วก็อาจจะมีบางคนมีหนึ่งล้านหน่วยแล้วก็ตั้งอยู่ช่องละ หนึ่งพัน หน่วยหนึ่งร้อยหน่วยทีนี้พอขายมันจะพรวดลงมาแต่เวลาคนจะกวาดล้านล้านหน่วยเช่นกันถ้าเกิดฝั่งฝั่งขวาเนี่ยก็มีตั้งไว้แค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยสองร้อยหนึ่งล้าน หนึ่งแสนสองแสนเนี้ยถ้าเกิดคนกวาดสิบล้านมันก็จะพรวดขึ้นไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผมนะก็ลองศึกษาดูแล้วกันแต่ตอนนี้เราจะมาอัปเดตครับกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เอส สี่ นะครับ Day หนึ่งนะครับตรงนี้รับไม่อยู่เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ พยายามรับนะถ้ารับไม่อยู่ก็ด่านแรกที่คุณจะเจอก็คือ แปดพันเจ็ดร้อย แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับตัวของ Luna Classic นะครับแล้วก็ด่านถัดไปก็น่าจะย่อลงมาแถวๆ หกพัน นะครับ อืมแต่ยังไงก็ ราคาไหนก็ได้ครับไม่เดือดร้อนนะครับผมนะขอขอให้มันมาเถอะนะครับ ลงมาก็เก็บของนะครับแนวรับด่านแรกที่คุณจะต้องเจอเนี่ยครับศูนย์เพิ่มนะครับแล้วก็แถวๆโซนแปดตรงเนี้ยถ้าอยากให้ได้คลาสสิกก็ต้องต้องตั้งลงมาหน่อยเพื่อเวลาเทลงมาแล้วมาติดออเดอร์เราแต่ถ้าได้ชัวร์ก็ต้องรับแถวๆโซนนี้นะครับ ตัวของ ชิบะอินุนะครับก็ขึ้นไปร้อนแรงเช่นกันนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับพอหนึ่งพันสามร้อยเสร็จถามว่ามีโอกาสย่อไหมผมเองก็คิดว่ามีโอกาสจะได้เห็นศูนย์เพิ่มขึ้นมา อีกหนึ่งครั้งนะครับอีกหนึ่งครั้งครั้งนี้ก็นั่นหมายความว่าเนี่ยโทนรับอยู่แถวศูนย์ห้าตัวแล้วก็เก้า เก้าร้อยนะครับประมาณเก้าร้อยหรือแปดร้อยนี่แหละครับก็มีโอกาสย่อลงมาได้แต่จิตใจลึกๆผมคิดว่าจะได้เห็นแถวๆโซนเจ็ดร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับสำหรับตัวของชิบะอินุนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับจะไปดูของ เอ พี อี นะครับตัวนี้ก็ขึ้นร้อนแรงเช่นกันนะครับแต่ก็สามารถปรับฐานได้นะครับก็สี่ดอลนะครับขึ้นไปห้ากว่านะครับส่วนนี้เลยนะครับ สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับดูทำเต็ม อ่าหนึ่ง day หน่อยนะครับ day แบบนี้นะครับมีสองทางไม่พรวดลงก็พรวดขึ้นแต่ถ้าเกิดพรวดลงก็ต้องย่อมาแต่แถวแนวรับแต่แต่นี้ห้าดอลลาร์นะครับเพื่อนๆห้าดอลลาร์นะเขาลองศึกษาดูแล้วกัน ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวของ Luna ใหม่นะครับ Luna ใหม่ก็อยู่ที่หกสิบแปดบาทไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับถ้าถามว่ามีโอกาสย่อไหมก็มีโอกาสย่อโซนไหนก็โซนนี้ถ้าเกิดโดนเทลงมาแต่แถวโซน หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ยโซนนี้ตูดของตูดก่อนหน้านี้นะครับแล้วเราไปชำเลืองดูนั้นนี้ก็มีโอกาสเช่นกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไงมาอัปเดตกันใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ